อ่านให้ฟัง 10151 สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาไทยศึกษา
ฟังครบแล้ว 1 หน่วยใน 10 ข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ 6-8 ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ 10 นาฏศิลป์และดนตรีไทย แนวคิดข้อที่ 1 นาฏศิลป์เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของไทย แสดงออกโดยสรีระร่ายรำเป็นท่าทาง โดยบูรณาการศิลปะแขนงต่างๆ คือ ดนตรี วรรณคดี และศิลปะการตกแต่ง ข้อที่ 2 ดนตรีไทยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของไทย แบ่งตามลักษณะการบรรเลงเป็น เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า ดนตรีไทยใช้บรรเลงในงานต่างๆ โดยการจัดเป็นวงบรรเลงคือ วงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย วงมโหรี และวงดนตรีแบบพิเศษ ข้อที่ 3 ในวิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่เกิดจนตาย มีวัฒนธรรมและประเพณีที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและนาฏศิลป์ ตั้งแต่การร้องเพลงกล่อมเด็กจนถึงการประโคมศพ นาฏศิลป์และดนตรีไทยจึงเป็นอาชีพ มีกระบวนการด้านอาชีพครบวงจร ข้อที่ 4 แนวโน้มของนาฏศิลป์และดนตรีไทย จะเห็นได้ว่าการศึกษาดนตรีและนาฏศิลป์ยังเข้มแข็ง แม้ว่าวัยรุ่นจะได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตก แต่ก็ยังมีกลุ่มสนใจบางกลุ่มที่ยังมีการอนุรักษ์นาฏศิลป์และดนตรีไทย เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนถึงวัยชราก็จะสนใจวัฒนธรรมนาฏศิลป์และดนตรีไทยเพิ่มมากขึ้น ตอนที่ 10.1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทย เรื่องที่ 10.1.1 ความหมายองค์ประกอบและความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย กิจกรรม 10.1.1 ข้อที่ 1 ให้เขียนคำนิยามคำว่านาฏศิลป์ตามความเข้าใจของนักศึกษา ตอบ นาฏศิลป์คือศิลปะแห่งการละครฟ้อนรำ เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติและแสดงออกจากภูมิปัญญาไทย โดยคิดท่าทางการร่ายรำให้งดงามตามแบบของไทย วรรณกรรมและดนตรีไทยมาประกอบ ข้อที่ 2 นาฏศิลป์มีความสำคัญอย่างไรจงอธิบาย ตอบ นาฏศิลป์มีความสำคัญเพราะเป็นวัฒนธรรมที่ผดุงความเป็นชาติไทย และทูตสัตถวไมตรียังต่างประเทศ เป็นศาสตร์ที่บูรณาการทั้งนาฏศิลป์ วรรณกรรม และดนตรีไทยผสานเข้าด้วยกันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เรื่องที่ 10.1.2 ประเภทของนาฏศิลป์ไทย กิจกรรม 10.1.2 ข้อที่ 1 ให้นักศึกษาอธิบายประเภทของนาฏศิลป์ไทย ตอบ นาฏศิลป์ไทยแบ่งออกเป็น 6 ประเภท คือ 1.1 หนังใหญ่ ใช้หนังวัวหรือหนังควาย ฉลุเป็นลวดลาย ตัวละครใช้คนเชิด ท่าทางเต้นแบบโขน มีดนตรีไทยประกอบ 1.2 หุ่นไทย มี 4 ลักษณะคือ หุ่นหลวง หุ่นเล็ก หุ่นกระบอก และหุ่นละครเล็ก หุ่นหลวงตัวใหญ่สูงประมาณ 1 เมตร มีแขนขาครบทั้งตัว หุ่นกระบอกจะสูงประมาณครึ่งเมตร ไม่มีขา มีกระบอกไม้ไผ่อยู่ข้างใน และตัวเสื้อหุ่นคลุมอยู่ หุ่นละครเล็กสูงประมาณ 1 เมตร 1.3 โขน เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูง ได้แบบอย่างมาจากหนังใหญ่ การเล่นชักนาคดึงดำบรรและกระบี่กระบอง ตัวแสดงแบ่งเป็นกลุ่มได้คือพระ นาค ยักษ์ และลิง 1.4 ละคร นิยมนำวรรณกรรมของไทยมาแสดงแบ่งออกได้หลายประเภท เช่น ละครนอก ละครใน ละครชาตรี เป็นต้น แต่ละประเภทมีดนตรีไทยประกอบเช่นเดียวกัน 1.5 การฟ้อนรำ ได้แก่ การแสดงเป็นชุดๆ ใช้แสดงในโอกาสต่างๆ 1.6 ลิเก เป็นนาฏศิลป์พื้นบ้าน นิยมเล่นเป็นเรื่องราว เน้นความสนุกสนาน ข้อที่ 2 โขนมีกี่ประเภท จงอธิบาย ตอบ โขนมี 5 ประเภท ได้แก่ โขนกลางแปลง โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราว โขนหน้าจอ โขนโรงในและโขนฉาก ข้อที่ 3 ละครไทยมีกี่ชนิดและอะไรบ้าง ตอบ ละครไทยมี 7 ประเภท คือ ละครชาตรี ละครนอก ละครใน ละครดึกดำบรรพ์ ละครร้อง ละครพูด ละครสังคีต ตอนที่ 10.2 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรีไทย เรื่องที่ 10.2.1 ความหมายและความสำคัญของดนตรีไทย กิจกรรม 10.2.1 ข้อที่ 1 ให้นักศึกษาบอกความหมายของดนตรีไทย ตอบ ความหมายของดนตรีไทย ดนตรีไทยหมายถึงเครื่องดนตรีไทย เพลงไทย และวัฒนธรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับดนตรีไทยเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนไทยตั้งแต่เกิดจนตาย ข้อที่ 2 จงอธิบายความสำคัญของดนตรีไทย ตอบ ความสำคัญของดนตรีไทย ศาสตร์ด้านดนตรีไทยนั้นสร้างความเข้มแข็งให้กับชาติในด้านวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ทั้งยังช่วยเสริมให้ศาสตร์ด้านนาฏศิลป์ กีฬามวยไทย กระบี่กระบอง และศาสตร์พระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วย เรื่องที่ 10.2.2 ประเภทของดนตรีไทย กิจกรรม 10.2.2 ให้นักศึกษาอธิบายประเภทของวงดนตรีไทยที่แบ่งตามลักษณะการบรรเลง ตอบ วงดนตรีไทยแบ่งตามลักษณะบรรเลงได้ดังนี้คือ 1. วงเครื่องสาย เครื่องดนตรีที่ใช้มีสาย ยกเว้นแต่ขลุ่ยเป็นเครื่องเป่า และเครื่องประกอบจังหวะ นิยมบรรเลงในอาคาร เพราะเสียงการบรรเลงเบา 2. วงปี่พาทย์ เครื่องดนตรีเป็นเครื่องตีส่วนใหญ่ ยกเว้นแต่ปี่เป็นเครื่องเป่า นิยมบรรเลงนอกอาคารเพราะเสียงดัง 3. วงมโหรี เครื่องดนตรีมี 2 ประเภทรวมกันคือ เครื่องสีและเครื่องตี ยกเว้นมีเครื่องเป่าคือขลุ่ย นิยมบรรเลงทั้งในอาคารและนอกอาคาร ตอนที่ 10.3 นาฏศิลป์และดนตรีไทยในวิถีชีวิต เรื่องที่ 10.3.1 นาฏศิลป์และดนตรีไทยในวัฒนธรรมไทย กิจกรรม 10.3.1 ให้สรุปสังเขป สาระของดนตรีและนาฏศิลป์ไทยที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย ตั้งแต่เกิดจนตาย ทั้งวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยทั่วไป บ้าน วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา วัด วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์คือวัง ตอบ นาฏศิลป์และดนตรีไทยเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยทั่วไปบ้าน ตั้งแต่เกิดมีการร้องเพลงกล่อมเด็ก เพลงล่อเด็ก และเพลงเด็กเล่น เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ก็จะมีประเพณีต่างๆ การบวช การทำขวัญนาค การแต่งงานและงานศพ ในประเพณีเหล่านี้มีการฉลองสมโภชด้วยนาฏศิลป์และดนตรีไทย ในส่วนเกี่ยวข้องกับวัด นาฏศิลป์และดนตรีไทยจะเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับงานฉลองสมโภชในวัด ในงานประจำปีของวัด และที่สำคัญคือการเทศน์มหาชาติ ดนตรีไทยบรรเลงเพลงประกอบแต่ละกัณฑ์เทศน์ มีการระบุเพลงไว้แน่นอนตายตัว เช่น กัณฑ์ทศพร ใช้เพลงสาธุการ กัณฑ์ทานกัณฑ์ ใช้เพลงตวงพระยาสด เป็นต้น สำหรับนาฏศิลป์และดนตรีไทยที่เกี่ยวข้องกับวัง มีพิธีต่างๆ ของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีดนตรีไทยประกอบ อาทิ พระราชพิธีประสูติ พระราชพิธีทรงผนวช พระราชพิธีโสกันต์ สำหรับนาฏศิลป์จะใช้แสดงในสมโภชต่างๆ และต้อนรับแขกเมือง เรื่องที่ 10.3.2 นาฏศิลป์และดนตรีไทยในงานอาชีพ กิจกรรม 10.3.2 ให้นักศึกษาระบุสาระสำคัญเกี่ยวกับงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์และดนตรีไทย ตอบ งานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์และดนตรีไทยนั้นมีหลายอาชีพ ตั้งแต่การผลิตวัตถุดิบในการทำเครื่องดนตรี เครื่องแต่งกายนาฏศิลป์ เครื่องประดับ เครื่องศิลาภรณ์ การทำหนังตะลุง หนังใหญ่ และการเป็นครูสอนนาฏศิลป์ในดนตรีไทย การเป็นมัคคุเทศก์ การประดิษฐ์ของที่ระลึก เช่น ดนตรีที่จำลองศีรษะโขนจำลอง ของจิ๋วต่างๆ ตลอดจนทำสื่อเทปเพลง วีดิทัศน์ การจัดรายการวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ การจัดท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เป็นต้น ตอนที่ 10.4 แนวโน้มของนาฏศิลป์และดนตรีไทยในสังคมปัจจุบัน เรื่องที่ 10.4.1 การเรียนการสอนนาฏศิลป์และดนตรีไทย กิจกรรม 10.4.1 ให้นักศึกษาสรุปแนวคิดเนื้อหาสาระของการเรียนการสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ทั้งในระบบและนอกระบบตามความเข้าใจ ตอบ การเรียนการสอนนาฏศิลป์และดนตรีไทยมีในระบบและนอกระบบ การเรียนในระบบหมายถึง การศึกษาในโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนถึงชั้นอุดมศึกษา จะมีการเรียนการสอนด้านดนตรี ศิลปะนาฏศิลป์ โดยเฉพาะในขั้นตอนอุดมศึกษา มีการเรียนวิชาเอกนาฏศิลป์ไทยและดนตรีไทย สามารถออกมาประกอบอาชีพเป็นศิลปิน เป็นครู หรือประกอบอาชีพอื่น ๆ ได้ การเรียนนอกระบบคือ การเรียนนอกโรงเรียน อาจไม่มีใบรับรองวุฒิ แต่ได้ความชำนาญสามารถปฏิบัติได้ มีความรู้ อาจเรียนด้วยตนเอง หรือจากสื่อต่างๆ แต่การเรียนจากสื่อ ผู้เรียนต้องมีพื้นฐานมาก่อน ที่ 10.4.2 นาฏศิลป์และดนตรีไทยร่วมสมัย กิจกรรม 10.4.2 ข้อที่ 1 นาฏศิลป์ไทยร่วมสมัยคืออะไร จงอธิบาย ตอบ นาฏศิลป์ไทยร่วมสมัยคือ การนำนาฏศิลป์ไทยมาปรับปรุงแสดงร่วมสมัย โดยนำท่วงท่าสากลมาผสมผสานกับท่วงท่านาฏศิลป์ไทย จัดแสดงในลักษณะประยุกต์ ข้อที่ 2 ดนตรีไทยร่วมสมัยคืออะไร จงอธิบาย ดนตรีไทยร่วมสมัยคือ การนำดนตรีไทยมาบรรเลงร่วมกับดนตรีสากล มีการนำแนวเสียงประสานบรรจุเนื้อร้องให้เข้ากับสมัยนิยม เช่น วงดนตรีสุนทราภรณ์มีเพลงประกอบสังคีตประยุกต์ เพลงจากวงดนตรีประยุกต์ เช่น วงฟองน้ำ วงบอยไทย วงกัษฎา และวงลูกทุ่งบางวง